มาตามสัญญานะครับคุณพร้อมพงศ์นพฤทธิ์วันนี้เนี่ยเจ้าตัวเกริ่นเอาไว้ว่าจะมาปิดบัญชีลุงจะมาปิดบ้านป่านะครับวันนี้นำหลักฐานการลาประชุมของบิ๊กป้อมมาฟ้องประชาชนคราวที่แล้วเนี่ยเอาวันลงมตินะครับที่บอกว่าบิ๊กป้อมเนี่ยลาวันลงมติไปถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์มาลงแค่ไม่ถึง 20% เท่านั้นแต่นั่นคือวันลงมติวันนี้เอาสถิติการมาประชุมเลยครับ โดยคุณพร้อมพงศ์บอกว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือสสชุดเนี้ยนะครับจนมาถึงปัจจุบันประมาณสัก 14-15 เดือนที่ผ่านมา รวมๆเกือบปีครึ่งได้แล้ว มีการประชุมสภา 95 ครั้ง บิ๊กป้อมลาคือไม่มา 84 มาแค่ 11 นะซึ่งตรงเนี้ยคุณพร้อมพงศ์เขาก็บอกว่าอย่างเนี้ยมันเข้าข่าย ขัดจริยธรรมหรือไม่เพราะว่านี่มันคือภาษีประชาชนและเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะนำข้อมูลเนี้ยไปร้องปปช.ให้สอบด้วยเพราะเจ้าตัวบอกว่าไอ้ที่ลาไม่มา ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าที่บอกลากิจจริงไหมทำไมถึงไปดูวอลเลย์บอลบ้างในบางครั้ง หรือแม้กระทั่งที่บอกว่ามาร่วมประชุม เอ๊ะทำไมไม่มีใครเคยเห็นเลยมีการตื้นบัตรแทนหรือเปล่าก็เลยบอกว่าจะนำเรื่องเหล่านี้ไปฟ้องปปช.
ตั้งแต่ 3 กรกฎาคมปี 66 จนถึง 19 กันยาที่เขาส่งให้เนี่ย ปี 67 ผลปรากฏว่าการประชุมทั้งหมดมี 95 ครั้ง เชื่อไหมครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตัวแทนปวงชนชาวไทย 1 ใน 500 สสของสภาผู้แทนราษฎร ขาดประชุม ใช้ลักษณะน่าจะเป็นการลาบังหน้า น่าจะช่อฉน 84 ครั้งครับ 84 ครั้ง ครั้งยังไง ผมไม่ดูรายชื่อก่อนรายละเอียดเอาตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม ปี 67 เนี่ย ท้ายสุดมาก่อน จนถึง 19 กันยาปี 67 เชื่อไหม มีการประชุม 27 ครั้ง พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณ มาประชุมเป็นศูนย์ครับ
นี่บางช่วงเวลาบางสมัยประชุมไม่มาแม้แต่ครั้งเดียวไปไล่เรียงข้อมูลของคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์กันนะครับ เอาข้อมูลชุดแรกก่อนอันนี้ก็คือตั้งแต่เปิดสภาของสสชุดนี้เลย ก็คือประมาณสัก1ปีกับอีก3เดือน เปิดประชุมสภาปีที่แล้ว3กรกฎาคม66ยาวมาจนถึง19กันยา67 1ปี3เดือนโดยประมาณ มีการประชุมสภาไป95ครั้ง พลเอกประวิตรมาแค่11ลา84แบ่งเป็นลาป่วย1ลากิจ83คิดเป็นวันลา 88.42% หรือว่ามาแค่ 11% ส่วนข้อมูลชุดต่อไปครับ ย่อยลงมาหน่อย เฉพาะสมัยประชุมปีนี้ ก็คือระหว่างวันที่ 3 กรกฎาคม 67 จนถึง 19 กันยายน 67 ก็คือผ่านประมาณ 2 เดือนกว่าๆมีการเรียกประชุมทั้งหมด 27 ครั้ง บิ๊กป้อมไม่มาเลยแม้แต่ครั้งเดียวลา 100% ขณะที่ช่วงอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ 13 ธันวาคม 66 ไปจนถึง 3 เมษายน 67 มีการประชุม 33 ครั้ง มาแค่ 4 ฮะ ขาดประชุม 29 ครั้ง ในใบลาเนี่ย เขียนว่าลากิจ นะครับ คือทั้งหมดที่บิ๊กป้อมเขาลาเนี่ย 84 ครั้งเนี่ย เขาลากิจ 83 ลาป่วย 1 นะฮะ อันนี้คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดู ลา 84 ครั้งจาก 95 ทีนี้ครับ วันนี้เนี่ยคุณพร้อมพงศ์ก็บอกว่า ผมขอยกตัวอย่างแล้วก็ตั้งข้อสังเกตก็แล้วกันว่าแล้ววันที่บอกว่าลากิจลากิจเนี่ยมันกิจจริงหรือเปล่า ก็ยกตัวอย่างเนี่ยฮะ14 กุมภาพันธ์ 67 ลาประชุมสภานะแต่ไปทำบุญฝังลูกนิมิตที่บุรีรัมย์ 8 สิงหาคม 67 ที่ผ่านมา วันประชุมสภานะแต่เปิดบ้านป่ารอยต่อให้แกนนำพรรคการเมืองมาอวยพรวันเกิด หรือ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา วันนั้นมีประชุมสภาไม่มา แต่กลับไปร่วมประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐได้ ก็ยกตัวอย่างมาแบบนี้ ก็เลยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะนี่มันลากิจจริงหรือไม่ เพราะยังมีการยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ วันที่มีการลาประชุมสภาเนี่ย นะเห็นว่ามีบางครั้งไปเชียร์วอลเลย์บอลก็ยังมีฟังคุณพร้อมพงศ์ดูครับ
การลาเมื่อ8 สิงหา 2567 นะครับ เปิดบ้านป่ารอยต่อครับ ให้แกนนำเข้าอวยพรวันเกิด ดูดิครับ เห็นไหมครับ8 สิงหาครับอวยพรวันเกิด แต่ไม่มาประชุมสภา ทั้งที่วันเกิดจัดกลางคืนได้ไหมครับถ้าประชาชนทั่วไปได้ไหมครับ ก็น่าจะได้ จัดค่อมก่อนหน้าก็ได้ หรือหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งได้ไหมครับแต่ทำไมมาจัดวันประชุมที่ก็มีประชุมสภาในสัปดาห์แค่2 วันคือพุธกับพฤหัส เห็นไหมครับ นี่ที่ผมบอกว่าลาแล้วไปไหนอะ วันนี้ต้องชื่นชม
คืออย่างนี้ฮะการประชุมสภาเนี่ยไม่ได้ประชุมทุกวันด้วยนะ ประชุมกันแค่วันพุธวันพฤหัส และที่สำคัญไม่ใช่ตลอดทั้งปีต้องขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาเปิดประชุมสภาหรือเปล่าถ้าไม่ได้เปิดก็ไม่ได้เรียกประชุมสภาคุณพร้อมพงศ์ก็บอกนี่เห็นไหมมันอาทิตย์ละ2 ครั้งแล้วก็ไม่ใช่ตลอดด้วยก็ยังจะขาดทำไมไม่เลือกวันอื่น ตั้งข้อสังเกตอันนี้วันลานะ เอาวันที่มาบ้าง วันที่มาเนี่ยผมไปดูกระดาษของคุณพร้อมพงศ์ จะเห็นว่าช่วงเปิดแรกๆเนี่ยมาทุกครั้งเลยฮะ 5-6 ครั้งแรก ช่วงนั้นจำได้ไหมก็เปิดประชุมสภา เลือกประธานสภา แล้วก็โหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายก2 ครั้ง
อืม
และครั้งที่2นั่นแหละคือที่เราเห็นตามหน้าสื่อว่าพลเอกประวิตรมาช่วงนั้นมาติดติดกันเลยหลังจากนั้นก็พรืดไม่มา และคุณพร้อมพงศ์บอกว่าไอ้ที่บอกว่าเซ็นว่ามาเนี่ย11 ครั้งจาก95 ครั้งเนี่ย ตั้งข้อสังเกตว่าเซ็นชื่อประชุมถูกต้องไหมเพราะจากแหล่งข่าวได้ข้อมูลมาว่า บิ๊กป้อม ขับรถมาหรือให้คนขับรถขับมาตัวเองนั่งรอในรถ ไม่ได้ลงจากรถเพื่อขึ้นมาเซ็นชื่อด้วยซ้ำและคุณพร้อมพงศ์บอกว่ามีการนำบัตรประจำตัวสสของบิ๊กป้อม เอาไปให้คนอื่นสแกนแทนฮะ
อืม
ตรงนี้อยากจะให้บิ๊กป้อมตอบคำถามตรงนี้และขอให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสภาให้หน่อย เรื่องนี้น่าจะผิดจริยธรรมและเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะถามสสหลายคน ว่าเคยเห็นบิ๊กป้อมมาแตะบัตรไหม เพราะแตะบัตรยังไงก็ต้องลงจากรถถูกไหมฮะ
อืม
บอกไม่มีใครเคยเห็นเลยตั้งแต่ช่วงประมาณสัก สิงหาคมปีที่แล้ว
อืม
ลองไปฟังดูครับ
ไอ้11 ครั้งที่มาเนี่ยน่าจะมีปัญหาเหมือนกันหนักกว่าอีกครับ หนักยังไงครับ จากข้อมูลที่ผมได้รับจากแหล่งข่าวเนี่ยน่าจะชัดเจน ต้องตรวจสอบผมถามว่าจริงหรือไม่วันที่มาเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยโฉบมาแบบพญาอินทรีเลย ขับรถมา แล้วมีคนน่าจะเอาสมุดไปให้เซ็นเนี่ยจริงหรือไม่นี่เป็นคำถามนะครับไม่ใช่ข้อกล่าวหาไปเซ็นที่รถ แล้วที่สำคัญกระบวนการในการที่จะยืนยันตัวตนนอกจากเซ็นชื่อที่ท่านจะชวนออกแบบไว้แล้วเนี่ยหน้าห้องประชุมชั้น2นะครับสมุดเล่มเบิ่มเลยเขาเรียงตัวอักษรกอไก่ขอไข่ต้องเซ็นตามนี้ แต่ พลเอกประวิตรเนี่ยท่านน่าจะเป็นพญาอินทรี น่าจะมีการโฉบไปให้คนพาไปเซ็นที่รถได้
โอ้โฉบ
อืมพญาอินทรี
นะฮะ เพราะ มันน่าตั้งข้อสังเกตต้องขออภัยนะคือบิ๊กป้อมท่านก็เดินช้า ถ้าสมมุติท่านแบบเดินมามันต้องมีคนเห็น เจ้าหน้าที่สสฝ่ายค้านรัฐบาลมันต้องเห็นบ้างแต่คุณพร้อมพงศ์ไม่มีอ่ะ ก็เลยได้ข่าวมาว่ามีคนเอาสมุดไปให้เซ็นให้
อืม
และยังบอกอีกว่าการลาของพลเอกประวิตรเนี่ยนี่คือการจงใจขาดประชุม โดย ใช้การลาเป็นฉากบังหน้า ก็คืออ้างว่าลากิจอะแต่จริงๆก็คือนะเขียนใบลามาแต่ตั้งใจเอาไว้บังหน้าเป็นการกระทำที่ขัดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ที่กำหนดเอาไว้ว่าสส จะขาดประชุมได้ไม่เกิน1 ใน 4ของจำนวนวันประชุมในสมัยประชุม และข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสส ถือได้ว่าพลเอกประวิตรขาดสมาชิกภาพการเป็นสสแล้ว โดยในวันศุกร์นี้ครับจะเอาข้อมูลนี้ไปยื่นให้ปปช.ตรวจสอบค้นหาความจริง คุณพร้อมพงศ์ยังบอกอีกครับว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นสสกินเงินเดือนจากภาษีประชาชน เงินเดือนที่ได้รับก็คือ 113,560 บาทต่อเดือน หากรวมบุคคลที่สสแต่งตั้งคณะทำงานต่างๆเขาก็จะมีเงินเดือนหมื่นสองหมื่นอะไรก็ว่ากันไป รวมๆแล้วบิ๊กป้อมรวมถึงคณะทำงานของบิ๊กป้อม จะได้เงินเดือนจากภาษี 242,560 บาทต่อเดือน และนี่ก็ยังไม่รวมค่าเบี้ยประชุมกรรมาธิการค่าเดินทางค่ารถค่าที่พักค่ารักษาพยาบาล ซึ่งต้องถามว่าพลเอกประวิตรทำงานคุ้มกับเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชนหรือไม่ พร้อมฝากถึงพลเอกประวิตรว่าถ้าลาประชุมแบบเนี้ยลาออกเถอะครับ เพื่อให้สสที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติสง่างามอย่าให้ปลาตายตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง
วันนี้เราจะตอบเขายังไงอ่ะถ้าสื่อออกไปในต่างประเทศก็ดูว่าเรามี คนที่เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยสมาชิกสภาเนี่ยสมาชิกรัฐสภาเนี่ยขาดประชุมในสมัยประชุม100% ลา 100% แล้วน่าจะเป็นฉากบังหน้าที่ผมบอกว่าน่าจะช่อฉนน่ะ อันนี้ถามว่ารับได้ไหมล่ะ ถ้ารับได้วันนี้ผมบอกถ้าพลเอกประวิตรนะครับ สุดท้ายนะ ผมขอเรียกร้องและวิงวอนเลย ว่าถ้าลาอย่างนี้ จาก 95 ครั้ง ลาโดยน่าจะใช้วิธีพิเศษหรือน่าจะใช้วิธีน่าจะไม่ปกติทางกฎหมายเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันเกินเลยอะ ลาออกเถอะครับ
ขณะเดียวกันฮะกรณีที่เมื่อวานเนี่ยคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแขวะมาทางตน ที่บอกว่าที่เห็นว่าบิ๊กป้อมไม่มาสภาเนี่ย คุณไปถามใครคุณเป็นยามเฝ้าสภาเหรอ ถึงมาตรวจสอบ และจะแจ้งความดำเนินคดีด้วย คุณพร้อมพงศ์วันนี้โต้กลับฮะบอกฝากถึงนายไพบูลย์ด้วยว่ารีบด้วย รีบมาฟ้องอ่ะ เพราะฟ้องมาผมจะฟ้องกลับแจ้งความเมื่อไหร่ก็แจ้งความกลับวันนั้นและจะแจ้งพลเอกประวิตรด้วยเพราะมอบหมายมาให้แจ้งข้อหาแจ้งเท็จ และจะฟ้องต่อเรื่องหมิ่นประมาทอีก
อืม
โอ้
อืม
วันนี้คุณพร้อมพงศ์โต้กลับชุดใหญ่
ก็ตอบไปตอบมา
ไม่ใช่โต้อย่างเดียวนะมันเป็นการโต้ที่อ้างอิงข้อมูลไปด้วยไง
เออ